เพื่อนๆวันนี้แม่วันจะพาเพื่อนๆมาดักจี้โป่มเนาะ ดักแบบที่แม่วัน เคยโพสให้เพื่อนๆดู นี่ ใช้อันนี้ดัก มันไม่ใช่อาวุธนะไม่ใช่อาวุธนะคะคุณ AI ไม่ใช่อาวุธนะคะ ค่ะแล้วก็มา แม่วันจะกลับหน้ากล้องยังไงล่ะแบบนี้อันนี้มันกลับหน้ากล้องไม่ได้ไหมเพื่อนๆนี่ ขุยจี้โป่มขุยจี้โป่ม ถ้าเราเจอขุยแล้วเราก็ ขุดให้มันเป็นรูเนาะเพื่อนๆขุดให้เป็นรูให้เราเห็นรู เราก็ใช้อันนี้ดักเข้าไปเลยเสียบปุ๊บเข้าไปจ้าเพื่อนๆล่ะ เสียบเข้าไปดักก็เอาดินกบนิดหน่อย นั่นแหละประมาณนี้เพื่อนๆวิธีการดักจี้โป่ม เด้อเพื่อนๆเรามาดูผลกัน จะมา ถ่ายให้ดูอีกทีนึงเด้อตอนมายามเพื่อนๆ ตามเลยเพื่อนๆเบิ้งที่ได้บอบันนี้ มันคือว่าเหมือนมันบติด โอ้เพื่อนๆ เห็นอีหยังบอ เห็นบ่จ้าเห็นบ่จ้าเพื่อนๆเห็นบ่เห็นบ่นี่ใส่เลยจ้า ได้แล้วหนึ่ง อันนี้อีกอันเพื่อนๆอันนี้เหมือนคล้ายๆว่าจะยัง เพราะว่ายังไม่อุ่นไหมจ๊ะ ใช่ ยังไม่อุ่น เก็บไว้ก่อน <laughs> ได้หนึ่งได้หนึ่งเพื่อนๆได้หนึ่ง รูที่สองเพื่อนๆพามายามรูที่สองเด้อบัดนี้ มาได้แล้วมาแล้ว ชอบนอนไหมจ๊ะเดี๋ยว แป๊บหนึ่ง นี่เพื่อนๆ สรุปแล้วไม่ได้ถ่าย <laughs> มาสองจ้าได้สองแล้วจ้า